วันนี้ผมไม่ได้มากดดันให้ทหารออกมารัฐประหาร แต่ผมออกมาฟ้อง ตามสิ่งที่ผมต้องฟ้องคือความมั่นคง ความมั่นคงของประเทศ ประเทศชาติเรายืนแบบอยู่ได้สามหลักถ้า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านยืนยันชัดเจนตลอดมาว่าการกระทำผิดใดๆในเขตกรุงเทพมหานครนะครับผู้กระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีและเข้าสู่กระบวนการ ทางกฎหมายนะครับตามกระบวนการยุติธรรม
ในทางกลับกัน เราประชาชนคนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์ถึงเจตนา ม็อบเสื้อแดงม็อบเสื้อส้มปรากฏว่าเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้น กลายเป็นม็อบล้มเจ้าอย่างสมบูรณ์ แต่การไปบุก ทำร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ในทางกลับกัน ทำให้คนไทยที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทนไม่ได้ ในทางกลับกัน ความชอบธรรม ของม็อบนั้นมีน้อยลงน้อยลงน้อยลง เกมนี้มันจบหรือยังยังไม่จบ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นครั้งที่สองที่เขาจะบุก นะครับมากันเป็นล้านคนเลยเอาให้มาเป็นล้านคนเลยก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเวลานี้ การเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับเพราะมีการประกาศที่จะบุกวัง นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ ตอนนี้นอกจากจะมีการประกาศบุกวังแล้วก็มีคนประกาศที่จะทำการปกป้องวังเช่นกัน
อย่างที่ได้แถลงไปเบื้องต้นแล้ว วันนี้ที่เราเดินทางมาที่นี่ เพราะว่า พวกเราประชาชนที่ออกมาปกป้องสถาบันเนี่ย ทนไม่ไหวกันละแล้ว สืบเรื่องไปโดยที่ภาครัฐเนี่ยยังนิ่งเฉย ฝ่ายความมั่นคงสตช.เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเราจะไปตามหาคนหายที่สตช.ด้วย และก็กระทรวงดี ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่ กระทำภายใต้พรกฉุกเฉินได้แต่ไม่กระทำ มันก็เกิดการรวมตัวของภาคประชาชนอย่างเราๆขึ้นมา จนวันนี้เหลืออด จากประกาศแบนเนอร์ของไอม็อบสถุนที่ลงตามสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม มันกระจายข่าวสารไปอย่างรวดเร็วว่าจะบุกวัง นี่คือพวกคุณกำลังจะมาไล่ใครไล่ให้ถูกประเด็น ใครจะไล่ประยุทธ์ใครจะไล่รัฐบาลไล่ไปแต่อย่ามาแตะต้องหรือจับจ้วงสถาบันม็อบที่ผ่านๆมาเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา คุณหยิบยกเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องทั้งนั้น จนปัจจุบันเนี่ย ทุกคนเนี่ยรับไม่ได้พี่ฟังผมจะชัดนะ แล้วก็ไม่อยากจะนิ่งนอนหรือนอนรออยู่บ้านอีกแล้ว วันนี้เราก็มาหาทหารเนี่ยเพื่อมาขอความมั่นใจหรือท่านจะมีแนวทาง วิธีการใดๆที่สามารถบอกต่อ แก่ประชาชนได้บ้างวันนี้ตัวหนังสือที่เราจะมายื่นเดี๋ยวผมจะให้ทางพี่เต้อาชีวะปกป้องสถาบัน ได้เป็นคนแถลงการในวันนี้ครับเชิญเลยครับพี่เต้
สวัสดีครับพี่สื่อครับ วันนี้พี่อยู่ห่างกับผมนิดนึงนะพี่หมวด ผมพูดแรงนะพี่รับไม่ได้ อันนี้ วันนี้ในฐานะที่พี่เป็นเจ้าพนักงาน ผมเนี่ยเป็นภาคประชาชน ผมถามพี่ว่าพี่เห็นโพสต์ของพวกเขาหรือไม่
เห็นไหมคะ
ก็เห็นครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงครับ
เดี๋ยวก็นำเรียนมาครับเดี๋ยวผมก็เรียนก็ยื่นมาเดี๋ยวผมก็เรียนไปตาม
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมนำเรียนพี่แน่นอน แต่ผมถามพี่ว่าเขากำลังโพสต์ว่าสงครามกลางเมือง
สายงาน
ความมั่นคงรู้สึกอย่างไรถ้าพี่ไม่รู้สึกไม่เป็นไรครับพี่อยู่ไปเลยครับบนหลังหอคอยของพี่แต่ผมและพวกผม รู้สึกครับผมเป็นประชาชนที่รู้สึกได้ ผมเห็นทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่คฝ.ออกมา โดนทุกครั้ง พวกเขาออกม็อบกันทุกครั้งเผาทุกครั้ง
แต่มีคนเจ็บทุก
และมีคนเจ็บทุกครั้ง แต่พวกพี่เป็นอำนาจรัฐที่สามารถควบคุมได้ ผมไม่ได้ให้พวกพี่ออกมารัฐประหาร แต่ผมให้พี่ดูแลความมั่นคง ความมั่นคงของพี่นี้ก็คือสงครามกลางเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น พี่บอกว่ามันไม่สำคัญแต่ผมมองว่ามันสำคัญ พี่บอกว่าตำรวจเอาอยู่ หลังก่อนหน้านี้พี่มองเห็นว่ามันเอาอยู่หรือไม่ ตำรวจเอาอยู่หรือไม่ ที่เห็นอยู่แตกทุกที แตกทุกครั้ง และเจ้าหน้าที่นะครับของสตช.ที่อยู่บนหอคอยนะครับ เวลาเอาคอฝอลงด่านหน้านะครับพี่ ผมขอฝากพี่ไว้นะครับพี่ช่วยกรุณาไปยืนนำหน้าพวกเขาด้วย ไม่ใช่ให้พวกเขาถือหมวกถือโล่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรป้องกันตัวเองแต่พี่เอาพวกเขาเอาไปเจ็บตัว พวกพี่อยู่ข้างบนไม่ได้เจ็บตัวครับ แต่น้องๆอ่ะพี่อ่ะ คนใต้บังคับบัญชาของพี่เขาเจ็บตัว เขารับไม่ได้หรอกการโดนด่าพ่อด่าแม่ เขารับไม่ได้ที่จะโดนตีสาดใส่เรา ถ้าพวกพี่ทนได้ พลังเงียบทั้งหลายนะครับผมฝากไว้วันนี้ผมไม่ได้มากดดันให้ทหารออกมารัฐประหาร แต่ผมออกมาฟ้อง ตามสิ่งที่ผมต้องฟ้องคือความมั่นคง ความมั่นคงของประเทศ ประเทศชาติเรายืนแบบอยู่ได้สามหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พี่เข้าใจใช่ไหม และวันนี้มันจาบจ้วงมาขนาดนี้ นะฮะ ผมวันนี้ผมพอก่อนเดี๋ยวไปคุยกันที่บกสสต่อนะครับวันนี้แฮชแท็กผมง่ายๆนะครับ ถ้ารับได้ทนได้นอนอยู่บ้านต่อไป ครับผมขอบคุณครับ
ออฟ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 เดินมาตรงกลางตรงเนี้ย mark ตรงนี้ โอเค
ครับก็อย่างน้อยก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับ อยากให้ทหารของประชาชนทหารของพระราชาและประชาชนที่เป็นทหารของพระราชาช่วยกันออกมาปกป้องแล้วก็ คงไว้ถึงซึ่งพระเกียรติยศของพระองค์ท่านและราชบัลลังก์ด้วยครับ
การดำเนินการ นะครับกับผู้กระทำผิด ในวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมานะครับมีกลุ่ม ที่เรียกตัวว่ากลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย นะครับดำเนินการ รวมตัวกัน นะครับมีการนัดหมายชุมนุมกันบริเวณหน้าหอศิลป์กรุงเทพมหานคร นะครับในพื้นที่สน.ปทุมวัน ในกรณีดังกล่าวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันและกองบังคับการตำรวจนครบาล 6นะครับได้ทำการจับกุมตัวผู้ร่วมชุมนุม นะครับโดยเฉพาะรถเครื่องเสียง นะครับพร้อมผู้กระทำผิดจำนวน 5 คน พร้อมรถเครื่องเสียงจำนวน 1 คัน มาดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับผู้กระทำผิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้ชักชวนผู้เชิญชวนด้วยประการหนึ่งประการใด ในส่วนนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ประสานงานกับกองบัญชาการ ปราบปรามอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ นะครับเพื่อดำเนินการในอีกส่วนหนึ่ง สำหรับผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับทางสน.ปทุมวันจะทำการพิสูจน์ทราบ นะครับตัวบุคคลที่ผู้มาร่วมชุมนุมทุกราย นะครับที่มีส่วนในการกระทำผิดทั้งแกนนำและผู้ร่วมชุมนุมอื่นๆ นะครับก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กรณีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม ที่ผ่านมานะครับ ในขณะนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมรวมทั้งสิ้น 293 คดี ได้ทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว นะครับแล้วก็ส่งพนักงานอัยการจำนวนทั้งสิ้น 196 คดี คงอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน 97 คดีนะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านยืนยันชัดเจนตลอดมาว่าการกระทำผิดใดๆในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับผู้กระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีและเข้าสู่กระบวนการ ทางกฎหมายนะครับตามกระบวนการยุติธรรม นะครับอย่างชัดเจน นะครับก็ ในส่วนนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลขออนุญาต นำเรียนข้อมูลให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนรับ
หนูไม่ต้องเบิกเนตรค่ะ เพราะว่ามองเห็นตั้งแต่เกิด เพราะหนูไม่ได้ใส่แอกเลยไม่ต้องไปปลดแอกค่ะ หนูมองเห็นสิ่งที่ในหลวงทำเพื่อประชาชนชาวไทยมาตลอด แล้วรู้ไหมคะ ว่าแอกมันใช้กับอะไรถึงต้องไปปลดแอกนะคะ
ในเชิงปรากฏการณ์เจ้าที่ ของรัฐนะก็มีการโดยเฉพาะตำรวจก็มีการออกมาแถลงข่าวในขณะที่กลุ่มสปปส.นะครับที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับไปยื่นหนังสือต่อกองทัพบกเพื่อเรียกร้องให้กองทัพนั้นออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับและมีคนบางกลุ่มปลุกระดมโดยเฉพาะนักร้องนักแสดงเรียกร้องให้มีการปกป้องไปยืนปกป้องพระบรมมหาราชวัง ในช่วงที่มี กลุ่มม็อบ นะเรียกว่าล้มเจ้าว่าง่ายจะลุกฮือขึ้นมาบุกเข้าพระบรมมหาราชวัง นะครับในขณะที่เจ้าที่ตำรวจก็มีการแถลงข่าวด่วนแล้วก็เตือนม็อบว่าอย่ากระทำพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวและก็เรียกร้องให้กลุ่มที่จะมาทำการปกป้องนั้นอย่าออกมาขอให้เป็นการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ ผมได้รับการติดต่อประสานงานจากคนหลายกลุ่มนะครับที่อยากจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์สอบถามว่าควรจะทำยังไงดีวิธีการจะเป็นยังไงดี นะครับและ มันจะเกิดอะไรขึ้นทิศทางมันจะไปทางไหนนะครับและก็ควรจะดำเนินการอย่างไรในสถานการณ์ที่เรียกว่าบีบคั้นนะครับพี่เอ๋สมชายแสวงการก็แสดงความไม่พอใจว่าถึงขั้นจะมีการบุกวังกันแล้วนะครับคนไทยทนกันได้เหรอเจ้าที่รออะไรกันอยู่จับและปล่อยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์คำถามที่เกิดขึ้นมามากมายในโซเชียลมีเดียมีการปลุกคนไปปกป้องพระบรมมหาราชวัง อธิบายหุ้นส่วนทีละอันนะตอนนี้ในกระบวนการภาคปฏิบัติการมีอะไรบ้างมีการออกหมายจับ เพ <coughs> นกวินพร้อมกับพวก นะครับ ก็บางส่วนก็มีรายงานว่าหลบหนีไปแล้ว นะครับที่จะพาพวกไปล้อมพระบรมมหาราชวัง นะครับบางส่วนนะครับที่ไปก่อเหตุ นะครับที่อ้างว่าเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์ อานนท์ตั้งกลุ่มเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้ว5ราย นะครับตอนนี้เจ้าที่ก็มีการแถลงข่าวเตรียมพร้อมมีการวางกำลังไว้ทั้งตำรวจทั้งทหาร นะครับ ครั้งนี้ ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ใช่ครั้งแรกที่ม็อบเหล่านี้นะครับอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ ในขณะที่มีการเสด็จพระดำเนิน นะครับก็มีการใช้คำพูดภาษาวาจา นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็ พุ่งเข้าไปในขบวนเสด็จ นะครับของสมเด็จพระนางเจ้านะครับและพระองค์ทีปังกร นะครับซึ่งก็ทำให้ถูกดำเนินคดีไปแล้วชุดหนึ่ง นะครับต่อมาก่อนหน้านี้ ก็มีการบุกเข้าไป ที่พระบรมมหาราชวังอีก นะครับรอบนี้ก็ประกาศจะบุกเข้าไปพระบรมมหาราชวังเต้นณัฐวุฒิสายเกลือก็บอกว่าเขาไม่ไปงานนี้ด้วย สถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าตอนนี้ควรจะทำยังไงมีคนตั้งคำถามกับผมผมก็บอกว่าอยู่เฉยๆนะครับเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะตำรวจเป็นด่านหน้าอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นทหาร นะครับเขาเตรียมพร้อมไว้ทุกประการแล้ว อย่าออกไปกวนเกมอย่าออกมานะครับวอนหาเรื่อง ทราบว่าจงรักภักดีนะครับม็อบเหล่านี้มีคนตั้งคำถามกับผมผมถามกลับไปว่าตกลงม็อบเหล่านี้มาถึงแสนไหมเขาบอกไม่ถึงหรอก นะครับบอกไม่ถึงแสนหรอกนะผมว่าเอาให้ถึงล้านเลย นะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงยืนบนหลัก นะครับต้องใจเย็น เหมือนน้ำลวกไก่ นะน้ำลวกไก่มันร้อนปุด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 มันต้องรอน้ำแห้งไฟลุกในหม้อก่อน นะครับถึงเวลานั้นนะค่อยออกมาใจเย็นๆนะครับตอนนี้น้ำมันแค่เดือด นะครับปุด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 น้ำลวกไก่มันลวกอยู่มันเดือดนะครับต้องใจเย็นๆตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเตรียมพร้อมไว้ทุกประการแล้ว ยิ่ง มีคนไม่พอใจ บอกว่าทำไมจับแล้วปล่อยเพิ่งไปบุกโรงพักมาหมาดหมาด บุกที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดมาหมาดหมาดบุกที่ตชด.มาหมาดหมาดบุกปุ๊บ ปรากฏว่า จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาไปได้31คน33คนได้รับการปล่อยตัวมา31คนสุดท้าย นะครับก็ปล่อยตัวออกมา กลุ่มไผ่ดาวดินก็บุกโรงพักไปสาดสี นะฮะ คนนะที่เป็น มิสกงมิสแกนทั้งหลายเนี่ยก็ไป มอบตัวโดนแจ้งข้อกล่าวหา นะครับดูหมิ่นด้วยการโฆษณาก็ปฏิเสธจะสู้อะไรต่างๆไม้ก็ไปร้องกรรมการสิทธิ์ ให้มาตรวจสอบว่าการบุกวังวันที่7เนี่ยให้กรรมการสิทธิ์มาดูด้วย นะครับว่าตัวเองทำถูกต้องแต่ถ้าเจ้าที่เนี่ยมาทำร้าย ประชาชน สิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกมเนี่ย เขาใช้หลักทฤษฎีฝ่ายต่อต้านนะต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยใช้หลักที่เรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ด ที่มีตัวแปรต้น มาจากทฤษฎีของคาร์ล มาร์กคือของคอมมิวนิสต์ นะครับคาร์ล มาร์กหรือมาร์กซิส ที่อ้างวัฒกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม และในช่วง 6 ตุลาอ้างเรื่องของประชาธิปไตยแต่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์นะครับประชาชน นะครับที่เข้าร่วม นะฮะกับ ผู้ชุมนุมตอนนั้นที่มหาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่ 6 ตุลาคมปี 2019 เนี่ยต่อมาก็ไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็คือสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับจิตรภูมิศักดิ์ ที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยก็เข้าร่วมม็อบคอมมิวนิสต์เป็นกองกำลังใช้โครงการป่าล้อมเมือง นะครับเกิดขึ้น ตอนนี้ เราควรทำยังไง นะครับผมเรียนว่าเกมตอนนี้เพื่อต้องการที่จะกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อไม่ให้ใช้พระราชอำนาจ เพื่อดิสเครดิตเพื่อลดความน่าเชื่อถือ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น ใช้พระราชอำนาจทำอะไร แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับพระราชทานนะครับเขาพยายามดิสเครดิตพยายามลดความน่าเชื่อถือนะพยายามกดดันเพื่อไม่ให้ใช้ เพราะเขาต้องการที่จะได้คนของเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้เขายังโจมตีสวเล่นงานสวเพื่อไม่ให้ใช้อำนาจตามมาตรา 272 เพื่อโหวตให้คนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีหากพลเอกประยุทธ์ลาออก ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยสรุปง่ายๆเลยพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกไอ้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นนายกพระราชทานไม่ว่าจะเป็นนายกคนนอกนะครับหรือมีพระราชอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามพระราชอำนาจนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่ามันเป็นการเป็นเกมแค่การกันเกมเท่านั้น แต่ในทางกลับกัน เราประชาชนคนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์ถึงเจตนา ม็อบเสื้อแดงม็อบเสื้อส้มปรากฏว่าเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้น กลายเป็นม็อบล้มเจ้าอย่างสมบูรณ์ แต่การไปบุก ทำร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ในทางกลับกัน ทำให้คนไทยที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทนไม่ได้ ในทางกลับกัน ความชอบธรรม ของม็อบนั้นมีน้อยลงน้อยลงน้อยลง เกมนี้มันจบหรือยังยังไม่จบ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นครั้งที่สองที่เขาจะบุก นะครับมากันเป็นล้านคนเลยเอาให้มาเป็นล้านคนเลยก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเวลานี้ การเมืองมันมีเวลาของมัน นะครับจุดแตกหักกระรอกต่อไปที่เกิดขึ้นจริงๆคือวันสุดท้ายในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในครั้งที่3นะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นการแตกหักจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเขาประเมินและเตรียมการไว้จะกดดันให้มีการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือนายกรัฐมนตรีลาออกภายในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี 2565 นั่นคือโรดแมปของเขา แต่มันจะถึงเวลานั้นหรือไม่และมันจะเกิดหรือไม่ ใจเย็นเย็น ฟันธง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรร